สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้โบก็อยู่ที่นวัตกรรมขมิ้นชันจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เจอจากมหาลัยราชภัฏนะคะ จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขามาออกบูธจุงกาแม่วงโปนตอนแตรกขยมกะโนนองบูธกีเฮาภาษาเขมรกีทาโอ้ยเนาะภาษาเขมรกีทาโอ้ยมันจำไหม
ระมีดค่ะ
ขมิ้นเหรอไม่ภาษาภาษาเขมรนะ
ระมีด ใช่ค่ะ
ขมิ้นเหรอ
ระมีด
ละมีดใช่ละมีดกีกีกีอันนี้บูกีนี่กีวิจัยเรื่องละมีดเนาะก็ของราชภัฏสุรินทร์อ่าเดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องนะคะอ่าสวัสดีค่ะ
ระมีด สวัสดีค่ะ
อันนี้มาจากที่ไหนคะ
มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ เป็นโครงการวิจัยขมิ้นชันค่ะ
อืมแล้วทางโครงการเนี่ยมีการวิจัยชิ้นงานที่เกี่ยวกับขมิ้นอะไรบ้างคะ
มีเป็น Golden Drink ค่ะ
Golden Drink อะไรคะ
ก็จะเป็นน้ำ อันนี้เป็นโมเดลนะคะ เป็นน้ำขมิ้น มีส่วนผสมของขมิ้นชัน ขิง พริกไทย น้ำตาล แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็เหมือนกันแต่ว่าเพิ่มมะนาวค่ะ
เรือมะนาว
แล้วก็มีเป็นผงขมิ้นชันค่ะ อันนี้ ยี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ทำเองบดเองค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอเมริกาโน่ขมิ้นชันค่ะ
โอ้ยมีมีมีกาแฟอเมริกาโน่ขมิ้นชันด้วยเหรอ
มีค่ะ
โอ้โหอ้าวมีเมนูอะไรบ้างที่เอาขมิ้นชันไปพัฒนาเป็นเครื่องดื่มมีเมนูอะไรบ้างตามนี้ใช่ไหม
มี Golden Drink ค่ะ
มีอันนี้ก็คืออันไหนเนาะอันนี้ Golden Drink นะคะ Golden Drink ก็คือน้ำพิเศษสวยสุขภาพดี ครบจบในแก้วเดียว ทุกท่านถ้าดื่มเนี้ยสวยเลย เดี๋ยวโบจะดื่มดูว่าจะสวยไหมอ่ะโอ้แล้วก็ข้าวหมูอบขมิ้น โอ้โห
ข้าวหมูอบขมิ้นก็คือจะเป็นซอสขมิ้นนะคะหมักกับหมู และตัวข้าวที่เป็นสีเหลืองก็จะเป็นอ่าข้าวเคลือบขมิ้นค่ะ เป็นข้าวเหนียว
อืมก็คืออันนี้กียัวละมีดเนาะโมวิจัยนะกีอันนี้กีแปรรูปกียัวโมมักนางสัจรูกนะกีก็ผสมนางบายเคยใบก็สีเหลืองแต่อันนี้ก็เป็นการใส่ขมิ้นลงไปนะทำให้ข้าวเป็นสีเหลืองแล้วเขาก็จะใส่ซอสที่มีส่วนผสมของขมิ้นในการหมักหมู และก็เมนูต่อไปก็คืออเมริกาโน่ขมิ้น Golden Coffee นะคะก็อ๋อแล้วแล้วแล้วมันผสมยังไงอ่ะเนี่ยพี่ข้องใจมากอเมริกาโน่ขมิ้นมัน
อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนเป็น layer อะค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำขมิ้นที่เราเป็นสูตรของเรา
layer อ่า
ข้างบนเราก็จะ on top ด้วยอเมริกาโน่
อ๋อไม่ใช่ประชาช็อกใช่ไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ประชา
อันนี้ขมิ้นค่ะ
ไม่ใช่ประชาช็อกนะคะขมิ้นอเมริกาโน่ค่ะ <laughs> ทุกท่านนะคะแล้วก็มีเดี๋ยวที่บอกก็คืออันนี้ก็คือเป็น สี่ชิ้นงานที่เขามีการพัฒนาขึ้น
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่อยู่ในขั้นตอนคือพัฒนาเป็นชิ้นแล้วมีการวางจำหน่ายหรือยัง
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ยัง อันนี้เป็นแบบโมเดลมาลองตลาด
ที่ที่ ใช่ค่ะ
อันนี้มาลองตลาดใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าคนสนใจอยากที่จะกินขมิ้นเออแบบอยากสั่งผงว่าออนไลน์มันต้องสั่งผงเนาะถ้าแบบน้ำมัน
ค่ะ
ค่ะ
จะมันจะเกิดการเสียเนาะเขาสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
มี เฟซบุ๊ก ค่ะ ชุมชนนวัตกรรมขมิ้นชันค่ะ
อ๋อแล้วเราได้ไปส่งเสริมชุมชนที่ไหนของจังหวัดสุรินทร์คะ
มีสี่อำเภอนะคะ มีกาบเชิงพนมดงรัก ปราสาทค่ะ
แล้วก็สังขะ
สังขะ
อันนี้เป็นที่ที่เราไปส่งเสริมอะค่ะ
โอ้ นี่นะคะทุกท่านถ้าท่านทานขมิ้นท่านก็จะสามารถที่จะช่วยจังหวัดสุรินทร์นะคะกระจายรายได้ไปสู่ดูสิคะเขาเริ่มตั้งแต่การปลูกเลยนะคะเนี่ยนี่กี่มือกินน้ำตัวดำเลยเนาะเนี่ยนี่มือมือชองขยมดำนะขยมตัวมือนางตัวสัมผัสแม่กระดกระดำขมิ้นกัจนาเนี่ยมันทำอ๋อเราเราไปส่งเสริมตั้งแต่การปลูกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ส่งเสริมตั้งแต่การปลูก
นี่ เอาก็แปลว่ากว่าจะได้ขมิ้นมานะเพราะมันใช้ระยะในการกว่าจะเกิดหัวขึ้นมา
เป็น ใช่ค่ะ
หนึ่งปีนะเนี่ย
เราดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่เตรียมดินปลูกใส่ปุ๋ย
เอาแล้วงานวิจัยเนี้ยใช้เวลากี่ปีจนถึง
หนึ่งปี
จนถึงปัจจุบันนี้ใช้เวลากี่ปี
เอางานวิจัยมีระยะเวลาหนึ่งปี
อ่า
หนึ่งปีเอาก็กว่าจะปลูกได้แล้วอ่ะมันก็หนึ่งปีไปแล้วแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์
ขมิ้นขมิ้นเก็บได้ประมาณเอ่อเก้าถึงสิบเดือนแล้วก็หรือว่าแปดถึงเก้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป
อ๋อ อ๋อก็คืองานวิจัยควบคู่กับการไปส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกขมิ้นด้วยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยถูกต้องไหม
ค่ะแล้วเราก็ส่งเสริมให้เขาเอ่อปลูกแล้วก็มีเขาเรียกอะไร G อะไรนะ จี เอ พี อะค่ะแบบมีมาตรฐานค่ะแต่ว่า
เจพีเป็นมาตรฐาน
อืม
ถ้าจะไปขายให้โรงงานก็มีใบเซอร์ไปให้เขาว่าเราแบบมีมาตรฐานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าที่อำเภอสังขะแสงทองคือเขาทำขมิ้นมาตั้งนานส่งโรงพยาบาลสังขะอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วทีนี้ขมิ้นที่เราใช้เราไปขอซื้อเขามาก่อนค่ะ
อ๋อ
เอ่อของที่เขาทำมาก่อนเราขอมาใช้ก่อน แล้วเราก็ส่งเสริมปลูกกับเขาเพราะว่าเขาก็เป็นเครือข่ายของเราค่ะ
โอเคนะคะทุกท่านถ้าทานถ้าท่านทานที่นี่ท่านจะไม่ใช่ประชาช็อกแน่นอนท่านจะได้ขมิ้นช็อกแทนนะคะ เพราะว่าเขาช่วยตั้งรากหญ้าเลยนะคะรากหญ้าตั้งแต่อปราสาทสังขากาบเชิงพนมดงรักหลายอำเภอมากของสุรินทร์ก็คือจังหวัดสุรินทร์เราเราก็ต้องช่วยกันนะคะโปรโมทสินค้าของบ้านเรานะอย่าลืมนะคะถ้าใครมาบูธงานเนี้ยงานเนี้ยไงนะก็มาชิมขมิ้นได้นะคะเขามีฟรีแล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะคะจำหน่ายอยู่ในราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ มีเอ่อยี่สิบห้า สี่สิบ แล้วก็สามสิบเก้าค่ะ
อ๋อ
เริ่มต้น
อ๋อ
อเมริกาโน่จะเป็นสี่
ก็คือถ้าเป็น Golden Drink ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท อเมริกาโน่ก็ สี่สิบ บาท แล้วก็ข้าวขาหมูไม่ได้ขายนะ อันนี้โชว์เฉยๆ
มีมีค่ะ
<laughs> มีด้วยเหรอ อุ้ยมีข้าวขาหมูด้วย เราก็สาแซวเขานะ
มีค่ะ
แต่อะเนี่ยนายดูซิข้าวขาหมูหมักแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าตาดูซิ
อันนี้จะเป็น หมูที่หมักกับ
อ๋อคิเมียนโชว์พังหน้านี่ไม่โตแซวที่หน้าธรรมดาเอ้ยนี่กิโชว์เยงมือเนาะ
ก็อันนี้จะเป็นข้าวที่
อันนี้กินมากนะเคยเห็นซีลังเลิ่งเตะ แล้วการทานขมิ้นอ่ะมีคุณสมบัติที่ ช่วยให้ร่างกายเราเป็นยังไงคะถึงเอาขมิ้นมาวิจัยเนี่ยเพื่ออะไรคะเออ
คือแบบว่าอันดับแรกนะคะก็คือล้างพิษค่ะแล้วก็ชะลอวัยเสริมภูมิค่ะแล้วก็ช่วยเรื่องระบบในลำไส้อะ
เคยบอกกระมมกินล่าเด็กกีซีแต่ขมิ้นนะปรักมุนยังต้องซีขมิ้นตามกีเพราะว่ามันชะลอวัยด้วยนะคะต้านทานแล้วก็ล้างพิษแล้วก็ช่วยระบบย่อยอาหารด้วยนะคะ
มีเสริมข้อเข่าด้วยค่ะ
ชิม เสริมข้อเข่าด้วย
สำหรับคนที่ปวดขาเงี้ย
คุณลุงคะเขาชิมเนี่ยคุณลุงชอบเลยไหมเนี่ย
เสริม ชิมได้นะคะ
เออนี่ไหมคะ
ไหนเราจิ้มแล้วคือคือของ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ชิม
ขอให้ชิมฟรีเลยค่ะเนี่ยมีคนสนใจเลยค่ะค่ะเนี่ยนะคะช่วยโปรโมทงานวิจัยพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ของเราค่ะ
นี่ค่ะ
เต็มแก้วเลย
แก้วเลยค่ะ <laughs> กินแล้วท่านจะได้รับรสถึงขมิ้นเชิญชิมได้ฟรีนะคะขมิ้นนะคะ กินแล้วแบบโอ้โหกระชุ่มกระชวยเป็นไงคะวิ่งเลยใช่ไหมคะออกไปวิ่งเลยเพราะมันชะลอวัยไงคะ
กระโอบกระโอบ
กระโอบอุ้ยวิกระโอบบ่
กระโอบไอ้
วิกโกขมิ้นบ่
ขมิ้น
เนาะเนียงเนียงเนียงพอโตแบบรู้สึกทานเนียงตะดอนน้องซูนขมิ้นเลยซูนละมีดเลยคือทาตะคนเองตะดอกละมีดน้อง
เออระมิดระมิด พลิกพลิก พลิกทาระมิด
อันนี้นี่อมนสระโอย
โนเสียมเรียบ
อุ้ย อุ้ย
อยู่เขมรอยู่สุรินทร์นี่แหละ
อุ้ย อุ้ยนี่กระทานของสัมภาษณ์ด้นี่นะยี่นี่จักสัมภาษณ์มันนี่โนโปรโมวิคแม่นะนี่
อ๋อนี่โนเขมรลือนี่ไห
บ้าอุ้ยขอบคุณที่ที่ให้สัมภาษณ์นะคะค่ะขอบคุณมากนะ ก็เห็นไหมคะว่านี่คือชิ้นงานของเราเนาะก็ต้องขอบคุณ
ขมิ้นเองมัน
เนียงเนียงเนียงเขมรเนียงเขมรเสรนในตะเนีย หนูหอยเนียงจังโปรโมทจังหวัดของยืงออยมนุษย์เด้ง อันหนึ่ง
คนปลูกขมิ้นทำไมสวยแท้
ก็ก็ก็นี่ค่ะนี่ค่ะชะลอวัยค่ะชะลอวัยค่ะมีคุณสบายไหม
ชะลอวัยค่ะ
ที่จริงอายุแปดสิบเนาะ
ยัง
ใช่
แต่พอดีกินขมิ้นก็เลยอย่างนี้สิ
เฮ้ยเห็นไหมคะ
บอกว่า อายุแปดสิบกินน้ำขมิ้นก็เลยเหลืออยู่สิบห้า
ใช่ค่ะอุ้ยหนูต้องกินแล้วล่ะค่ะเพราะว่าหนูก็ร้อยหนึ่งแล้ว นี่ค่ะของมหาลัยราชภัฏ
แล้วอยู่บ้านไหนนี่
มหาลัยราชภัฏค่ะ
อันนี้เป็นโครงการวิจัยค่ะส่งเสริม
อยู่ในราชภัฏนี่เองนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปทำในพื้นที่ที่ติดชายแดนเขมร
อุ้ยมาใช่ระเบิด <laughs> หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้ว
ก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองท่านมากนะคะ
ค่ะ
ที่มาเป็น คน อธิบายนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณมหาลัยราชภัฏสุรินทร์มากนะคะ ที่ให้ช่องน้อยๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านเจอบูธก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของสุรินทร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ